หมดนะคะส่วนเรื่องของการลงทุนโรงไฟฟ้านะคะนี่ก็เป็นเม็ดเงินมหาศาลเหมือนกันเวลาที่จะลงทุนเพราะว่าบ้านเราเนี่ยเศรษฐกิจก็เติบโตนะคะการร่วมกันอยู่ในประชาคมอาเซียนเนี่ยก็มีความต้องการใช้ไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้นทุกปีนะคะล่าสุดนอกเหนือจากการจะใช้ไฟฟ้าจากเชื้อเพลิงเช่นก๊าซธรรมชาติหรือว่าถ่านหินแล้วก็มีแนวความคิดที่จะใช้พลังงานหมุนเวียนพลังงานทางเลือกอื่นๆนะคะเพื่อที่จะกระจายความเสี่ยงนะคะแล้วก็เพื่อที่จะลดปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะมีการพูดถึงโรงไฟฟ้าขยะนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยเอกชนบอกว่าพร้อมที่จะลงทุนถ้าหากว่าภาครัฐให้การสนับสนุนนะคะแล้วก็รณรงค์ให้ประชาชนเนี่ยมีส่วนร่วมแยกขยะนะคะเขาเอาขยะของเราที่เราแยกเนี่ยแหละนะคะไปสามารถผลิตไฟฟ้าได้นะคะซึ่งทางประธานกลุ่มอุตสาหกรรมพลังงานทดแทนจากสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยคุณพิชัยถิ่นสันติสุขค่ะบอกว่าเป็นมติของกพชค่ะคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติที่เขาได้มีการรับซื้อไฟฟ้าเชื้อเพลิงขยะอุตสาหกรรมอันตรายจำนวน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ห้าสิบ เมกะวัตต์นะคะ เพื่อที่จะไปเพิ่มปริมาณไฟฟ้าให้กับประเทศตอนนี้ประเทศไทยของเราเนี่ยมีโรงงานอุตสาหกรรมเกิดขึ้นมากมายแล้วก็มีขยะจำนวนมากที่รอการกำจัดซึ่งโรงไฟฟ้าขยะสามารถตอบโจทย์เหล่านี้ได้นะคะการคัดแยกขยะก่อนเข้าโรงไฟฟ้ามีความสำคัญต้องแยกขยะอินทรีย์นะคะออกจากขยะเชื้อเพลิงหรือ อาร์ ดี เอฟ ค่ะ Refuse นะคะ Derived Fuel นะคะทำให้ปลอดภัยจากมลมลพิษต่างๆนะคะกว่านำไปเผาโดยไม่คัดแยกซึ่งขยะอินทรีย์เนี่ยสามารถนำไปหมักแล้วก็ผลิตเป็นไฟฟ้าจากไบโอแมสนะคะหรือว่าทำเป็นปุ๋ยได้ขณะนี้ก็มีนักลงทุนนะคะบอกว่าสนใจเนี่ยมากกว่า สิบ บริษัทแล้วนะคะลองไปฟังเสียงของประธานกลุ่มอุตสาหกรรมพลังงานทดแทนจากสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยค่ะ
กฎระเบียบต่างๆผมว่าณนาทีนี้เป็นรัฐบาลที่มีกฎระเบียบพร้อมมากที่สุดแล้วนะครับอันไหนที่เป็นปัญหามากๆก็เวฟไปนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของร่วมทุนต่างๆก็ออกมาชัดเจน แล้วก็มีให้ท่านผู้ว่ามาช่วยเป็น คนผ่านเรื่องให้เพราะผู้ว่าเหมือนกับรับมอบมาจากทางกระทรวงมหาดไทยนะครับก็สามารถทำอะไรได้มากผมคิดว่าจากวันนี้ไปจนถึงปลายปีหน้านะครับถ้าทุกอย่างเป็นไปตามแผนนะครับเ เราน่าจะทำได้อีกสักสามร้อยเมกตอนนี้เฉพาะ ที พี ไอ โพลีนเนี่ยมีการขออนุญาตขายไฟผ่าน พี พี เอ แล้วหนึ่งร้อยสี่สิบสามเมกถ้าเราตั้งไว้สามร้อยเนี่ยเราไปเกือบครึ่งแล้วนะครับไปเกือบครึ่ง
ขณะที่นายวีรพลชัยธีรัตน์นะคะซึ่งเป็นกรรมการผู้จัดการของบมจ.ชัยวัฒนาแทนเนอรี่กรุ๊ปก็ได้บอกว่านโยบายของรัฐบาลที่มีความชัดเจนเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนซึ่งเอกชนก็มีความพร้อมแล้วทุกด้านนะคะแล้วก็การลงทุนในโรงไฟฟ้าขยะเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงเมื่อเทียบกับโรงไฟฟ้าทั่วไป ขนาดกำลังการผลิต หนึ่ง เมกะวัตต์ใช้งบลงทุนประมาณเกือบ สองร้อย ล้านบาท เพราะว่าขยะในบ้านเราเนี่ยความชื้นค่อนข้างสูง โดยเน้นใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยเพื่อลดปัญหามลภาวะที่จะเกิดขึ้นกับการเผาไหม้ขยะ แล้วก็คาดว่าจะมีรายได้จากการขายไฟฟ้าได้มากกว่า สิบหกเปอร์เซ็นต์ หรือว่าคิดเป็นมูลค่ากว่า สามสิบสอง ล้านบาทต่อปีค่ะ
การลงทุนของโรงไฟฟ้าขยะจะแพงกว่าการลงทุนแบบไบโอแมสปกติเพราะต้องแยกขยะก่อน แล้วถึงได้เป็นเชื้อเพลิงจากขยะที่เรียกกันว่า อาร์ ดี เอฟ นะครับ และตัวนี้ถึงจะไปเข้าสู่เป็นตัวเชื้อเพลิงต้นของโรงไฟฟ้า การลงทุนจะสูงกว่าไบโอแมสโดยทั่วไปต่อเมกะวัตต์ก็เกือบเกือบสองร้อย แต่ผลที่ได้ในระยะยาวและคุ้มค่า เนื่องจากรัฐส่งเสริมเรื่อง เอฟ ไอ ที ของไฟฟ้าจากขยะลง ก็ยืนยันได้ว่าเอกชนพร้อมลง แล้วก็ได้ศึกษาเทคโนโลยีเราเราเลือกเทคโนโลยีเป็นตัวหลักนะครับ ว่าเทคโนโลยีแพงไม่ว่าแต่ขอให้ใช้งานแล้วไม่ก่อมลภาวะและชุมชน
ค่ะแล้วทางคุณวิรพลก็ได้บอกนะคะว่าทางบริษัทเขาก็ได้มีการลงนามกับอีกสองบริษัทก็คือบริษัทโบเวสจำกัดและก็บริษัทลาวีเอนจิเนียริ่งประเทศไทยนะคะเพื่อที่จะรับการจัดการขยะมูลฝอยชุมชนแล้วก็นำมากลบฝังแล้วก็มีการปรับปรุงให้เป็นเชื้อเพลิงผลิตไฟฟ้าไม่น้อยกว่าสามแห่งทั่วประเทศแล้วก็คิดเป็นกำลังการผลิตไฟฟ้ากว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
สี่สิบ เมกะวัตต์ซึ่งไม่น้อยนะคะงบลงทุนตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
แปดพันสามร้อย กว่าล้านบาท
อืมนะคะ จริงๆบ้านเรานี่ขยะเยอะนะ
เยอะมาก
ถ้าสามารถทำได้จริงๆ แล้วก็เอาเชื้อเพลิงเป็นขยะได้ทั้งหมดนี่ก็
ค่ะ ค่ะ
ลดปัญหาเรื่องของการทำลายขยะ
อือฮึ
ในเมืองหลวงไปได้ก็เยอะเหมือนกันนะคะก็เป็น
ค่ะ